สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมมาแชร์เรื่องการช้อนเหรียญใน Crypto เคอเรนซีนะครับผมก็ช่วงนี้คนพูดเรื่อง Crypto เยอะนะครับผมแล้วก็พูดถึงการช้อนเยอะในช่วงที่ราคามันลงเยอะๆผมก็เลยมา มาหาความรู้แล้วก็อยากมาแชร์ว่าการช้อนเหรียญเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมบางคนอาจเคยได้ยินการช้อนเหรียญเนี่ยมาจากวงการตลาดหุ้นเนาะ นะครับก็ ในวงการ Crypto เนี่ยก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ผมจะจะมาเล่าในมุมของเหรียญเนี่ยมันเป็นยังไง เนาะเดี๋ยวมาดูสไลด์กันผมเตรียมสไลด์มาส่วนหนึ่งด้วย อ่ะครับผมก็เริ่มต้นนะครับผมเรามีเงินอยู่ร้อยบาทนะครับผม ผมจะซื้อเหรียญหนึ่ง เหรียญเนี่ยราคาต่อเหรียญนะคือสิบบาทนะครับผมแสดงว่าผมสามารถซื้อได้สิบเหรียญนะครับผมผมก็เลยซื้อมานะครับผม wallet ในมือผมเนี่ยก็จะกลายเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งตลาดมันก็บอกว่าเออราคาเหรียญที่คุณถือนะมันลดลงนะจากสิบบาทเหลือแปดบาทนะครับผมก็ทำให้มูลค่าในกระเป๋าเนี่ยผมเหลือแปดสิบบาท นะครับ พอมันเหลือแปดสิบบาทแล้วจะทำยังไง นะครับวิธีที่หนึ่งนะครับถือมันไว้เพราะว่าเราเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก จบไม่มีอะไรเบสิกมากๆอดทนนะครับ เวที่สองเนี่ยถ้าเรา รู้หรือคิดได้ว่ามันจะลดลงอีกนะครับเราจะทำยังไงกับมันนะอันนี้คือวิธีเริ่มที่จะช้อนแหละ เราก็เลยทำการขายเหรียญทั้งหมดออกไปนะครับผมขายเหรียญทั้งหมดเพื่อได้เงินมาแปดสิบบาท นะครับแล้วยังไงต่ออีก เพราะว่าเรารู้ว่ามันจะลดไปที่หกบาทนะครับผม พอตอนนี้เราเหลือเงินแปดสิบบาทก็จริงเนาะจากจากทุนร้อยหนึ่งเนี่ยแต่ว่าพอเหรียญมันลดลงไป เหลือหกบาทเราเอาเงินแปดสิบบาทเนี่ยไปซื้อเหรียญตัวนั้น นะครับผมไปซื้อเหรียญตัวนั้นเลยนะครับผมเราสามารถซื้อได้ปริมาณเหรียญสิบสามเหรียญนะครับปริมาณเหรียญมากขึ้นนะครับผมในมูลค่าเงินแปดสิบบาทโอเค แล้วยังไงต่อถ้าตาม ไอเดียหรือแบบตามความ คิดความฝันหรือแผนของเราเนี่ยคือราคามันจะกลับไปที่สิบบาทอยู่ดีนะครับผมซึ่งเมื่อราคากลับไปที่สิบบาทแล้วเนี่ย เราจะได้ เงินหนึ่งร้อยสามสิบบาทเพราะว่าจังหวะที่เราไปช้อนนะครับผม เราได้มาสิบสามเหรียญนะครับผม ในปริมาณเหรียญที่เพิ่มขึ้นนะทำให้เราได้มูลค่าตอนมันกลับขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นไอเดียมากๆคือมันเป็นแบบ แผนถ้าตามสูตรมันเป็นต้องเป็นประมาณนี้ แต่ความเสี่ยงของมันก็คือ เราจะรู้ได้ไงว่ามันขึ้นหรือมันจะลงนะครับผม อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องระวังมาก แล้วก็สองก็คือเราอยู่ตรงไหนนะครับผม ไอ้สิบที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ย คือผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อาจจะเป็นอยู่บนสุด มันคือจะไม่ขึ้นมากกว่านี้นะครับ อาจจะอยู่ตรงกลางนะครับผม หรืออาจจะอยู่ตรง บอททอม สุดก็ได้นะครับผม ซึ่งเราต้องศึกษาทำการบ้านหาข้อมูลเอง แล้วก็ดูตลาดเอง แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราจะเข้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่อง เรื่องการช้อนเหรียญนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นการแชร์ความรู้แล้วกัน หรือถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคข้อแนะนำอะไรก็แชร์กันมาได้นะครับผมด้านล่าง ก็วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปการช้อนเหรียญ Crypto เคอเรนซีนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์ด้านล่าง ขอบคุณครับ